Master ทุกท่านคะรบกวนสร้าง พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ให้กับพวกเราทุกคนที่ตั้งจิตในวันนี้ หรือใครที่มาดูย้อน ก็จะได้รับพลังงานดีๆนี้ด้วยสำหรับผู้ที่ดูย้อนหลัง เราจะตั้ง ห้องศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นดิน น้ำ ลม ไฟ ในทุกๆทิศ รวมถึง full protection on ให้กับกลุ่มของเรา ส่วนคนที่เข้ามาฟัง ให้ประหนึ่งเหมือนท่านอยู่คนเดียว อยู่ในพื้นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของท่านเพียงคนเดียว ตั้งจิตให้แน่วแน่ว่าเราจะไม่รับพลังอื่นที่ไม่ใช่ของเรา เราจะรับแต่พลังที่ดีที่บริสุทธิ์ พลังเรกิอันบริสุทธิ์เท่านั้น หรือพลังจาก Ascended Master ทั้งหลาย ที่เทียบเท่า Unconditional Love เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขสูงสุดของตัวท่านเอง หรือท่านสามารถส่งต่อความสุขนี้พลังดีๆนี้ให้กับคนที่ท่านรักได้ ให้เลือกหนึ่งคน ในตอนนี้ เหล่า master ทั้งหลายก็จะ channel พลังของเรกิ เรกิ เรกิ ช็อกโกเร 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 เซเฮกิ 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 รวมพลังของ Archangels ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Archangel มิคาเอล ราฟาเอล ยูเรล เกเบรียล และเซราฟ รวมถึง God and Goddess ทั้งที่เอ่ยนามและไม่เอ่ยนาม ในการขอเคลียร์พลังงานพร้อมกับ boost พลังออร่า ออร่าที่แจ่มใส ผุดผ่อง มีแต่คลื่นพลังดีๆบวกๆ ในทุกๆจักระพร้อมๆกัน ประหนึ่งเหมือนทุกท่านตอนนี้กำลังนั่งอยู่บนดอกบัวสีฟ้า ดอกบัวสีฟ้า ที่พร้อมจะซึมซับ และขยายฐานพลังงานให้กับทุกๆจักระของท่าน รวมถึงธาตุทั้งสี่ในร่างกายก็จะปรับสมดุลหยินหยาง โดยให้มาสเตอร์กำหนดปรับธาตุดิน ปรับธาตุดินให้กับทุกท่านค่ะ ต่อไปปรับธาตุน้ำ ลำดับต่อไปปรับธาตุลมค่ะ และลำดับสุดท้าย ปรับธาตุไฟ และตอนนี้เข้าสู่สภาวะโล่งโปร่งสบาย เข้าสู่สภาวะที่ทุกอย่างนั้นสมดุลไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟ และเพิ่มเติมด้วยพลังแห่งเรกิ พลังแห่งไดโคเมียว แสงแห่งพุทธะ แสงแห่งพุทธะ จนร่างทั้งร่างและออร่าสนามพลังทุกๆชั้นนั้น สว่างขึ้นใสขึ้น สว่างขึ้นใสขึ้น ให้ท่านกำหนดเห็นตัวเองอีกครั้งในห้องส่วนตัวของท่าน หรือกำหนดถึงบุคคลที่ท่านส่งต่อพลังงานดีๆนี้ในห้องส่วนตัวของเขา แล้วให้สังเกตดูออร่าสนามพลัง ว่าออร่าสนามพลังของเขานั้นใสขึ้นสว่างขึ้น หรือออร่าสนามพลังของเรานั้นใสขึ้นสว่างขึ้นหรือยัง ในขณะเดียวกันนั้นเหล่ามาสเตอร์ทั้งหลาย ก็ยังช่วยส่ง energy ของการ boost aura enhancement ให้กับทุกท่านอยู่อย่างต่อเนื่อง ถ้ามีส่วนไหนที่ยังไม่ใสสว่างให้ท่านโฟกัสพลังงานดีๆไปที่ส่วนนั้น เพื่อเข้าไปทดแทน กำหนดว่าพลังงานใดๆที่ไม่เป็นประโยชน์อีกต่อไปนั้นก็ให้ถอดถอนออกไป และด้วยอำนาจของ God and Goddess และ Ascended Master จะคอยคุ้มครองพวกเราและ Archangels ทั้งหลาย ให้โฟกัสอยู่ในคลื่นพลังงานดีๆ ที่เป็นประโยชน์ เป็น High Vibration เป็น Unconditional Love และในขณะเดียวกันก็จะมีการกราวพลังงานลงไปเบื้องล่างสู่พื้นปฐพี รวมถึง Violet Flame เพื่อการชะล้าง พลังงานที่ตกหล่นหรือค้างคา เราจะอยู่ในความเงียบสักครู่ประมาณ 5 นาทีค่ะ ให้พวกเราทุกคนจดจำความรู้สึก ที่โล่งว่างโปร่งสบายนี้ไว้ ให้เรายังคงเมนเทน หรือเก็บรักษาอารมณ์ความรู้สึกนี้ไว้ ในวันนี้ และทุกๆวันในอนาคต หากมีเรื่องเหตุการณ์ใดๆเข้ามาในชีวิต ก็ให้กลับเข้า มาสู่สภาวะแห่งความเบาสบายนี้ และเราก็จะสามารถส่งต่อพลังงานดีๆนี้ให้กับผู้อื่น รอบๆตัวเราด้วยเช่นเดียวกัน ค่ะ ตอนนี้ การ healing สมบูรณ์แล้วนะคะ เราก็จะกลับมาที่ physical body ของเรา 100% กลับมา 100% กลับเข้ามาที่กระหม่อมทางกระหม่อมแล้วกลับเข้ามา โดยจิตวิญญาณใดๆที่เคยตกหล่นไว้ ให้จิตวิญญาณนั้นได้ถูกการชะล้าง แล้วกลับเข้ามา ที่ตัวท่าน ด้วยเช่นเดียวกัน และให้ท่านค่อยๆหล่อหลอมพลังงานสนามพลังออร่าอันสดใสเปล่งปลั่ง เกลี่ยพลังงานตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า และเริ่มการ grounding ได้ค่ะ กำหนดจิตไว้ที่ปลายเท้า ให้เรามีสนามพลังที่ช่องท้อง เชื่อมต่อกับแก่นกลางของแผ่นดิน ให้เรารู้สึกหนักแน่นมั่นคงปลอดภัย ปลอดภัย และเชื่อมั่นว่าพลังงานใดๆก็ตามที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสุขกับเรานั้น จะถูกถ่ายเทออกไป อย่างอัตโนมัติ ไม่ว่าจะวันนี้หรือวันไหนๆ ให้เราสามารถดำรงอยู่กับความสดชื่นแจ่มใส กับพลังงานบวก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 แต่นี้เป็นต้นไป และเมื่อพร้อมแล้วก็ค่อยๆขยับตัวขยับเท้านะคะ แล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาได้ค่ะ